Project Cars 3 Review Project Cars คืออีกหนึ่งซีรีส์เกมแข่งรถที่สามารถสร้างชื่อมาอยู่ในตลาดเกมแข่งรถแนว simulation สมจริงได้ในช่วง 5 ปีหลังที่ผ่านมา ที่หลายๆคนที่ชอบแนว Arcade Racing อาจจะเบือนหน้าหนี แต่ในภาคหลักล่าสุดในภาคที่ 3 นี้ ทีมงาน Slightly Mad Studio ก็ยอมเสี่ยงครั้งใหญ่ในการปรับทิศทางของซีรีส์แบบสุดโต่งนั่นก็คือเน้นการขับขี่ที่รวดเร็วในแบบ arcade และลดองค์ประกอบหลักจากภาคก่อนๆลง ที่แน่นอนว่าอาจจะมีแฟนๆ หลายๆ คนที่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่ถ้าใครยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ก็มาดูกันว่า Project Cars 3 จะพาคุณโลดแล่นไปบนเส้นทางใหม่นี้ได้ขนาดไหน อย่างแรกที่สังเกตได้ของตัวเกมที่เน้นความเป็น arcade มากขึ้น คือระบบการดำเนินเกมที่เปลี่ยนมาใช้สไตล์แบบ arcade มากกว่าเกมก่อนๆ โดยเราจะค่อยๆ พบเจอเหตุการณ์ทั้งหลักและเหตุการณ์ย่อยไปเรื่อยๆ และจะได้รับเงินค่าประสบการณ์และรางวัลอื่นๆ ที่ระบบใหม่นี้จะทำให้จังหวะของเกมดูคล่องตัว พร้อมๆ กับได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมทำให้รู้สึกเหมือนเราทำอะไรสำเร็จอยู่เสมอ ที่แตกต่างจากทัวร์นาเมนต์แบบเดิมๆในภาคก่อน สิ่งที่ทำให้ตัวเกมดูยุ่งยาก คือ Quality of Life ของเมนู interface ต่างๆ ที่ทำออกมาน่าสับสน และไม่ค่อยสื่อถึงการเลือกสิ่งต่างๆ เท่าไหร่ รวมไปถึงการอธิบายสิ่งต่างๆ ในเกม โดยเฉพาะการดำเนินเกมและระบบอัปเกรด ค่าประสบการณ์ ที่อาจจะมี learning curve ให้ผู้เล่นต้องเรียนรู้เองระดับหนึ่ง กราฟิกใน Project Cars 3 อาจจะดูคมชัดสมจริงระดับหนึ่ง แต่หากเทียบกับเกมดังๆ อื่นๆ ในตลาด อย่าง Forza หรือ GT อาจจะยังด้อยกว่าแบบสังเกตได้ แม้ว่าตัวรถเองอาจจะยังดูสวยงาม แต่ฉากและสภาพแวดล้อมกลับดูแบนเกินไป รวมไปถึงเอฟเฟกต์สภาพอากาศที่ดูไม่มี dynamic เท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีปัญหาด้าน performance ให้เห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผล polygon ที่มีรอยหยักบางครั้งสำหรับรถหรือฉากที่อยู่ไกลๆ งานด้านเสียงแม้จะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมาก แต่ก็ทำออกมาได้ตามมาตรฐานของเกมแข่งรถทั่วไป ทั้งเสียงเอฟเฟกต์เครื่องยนต์ ล้อ และอื่นๆ รวมไปถึงเสียงเพลงซาวด์แทร็กต่างๆ ก็ฟังได้เพลินๆอยู่
Is it the pursuit of that defining moment?
ในด้านของ gameplay mechanic ต่างๆ ในเกม อย่างชนิดของยางที่มีผลต่อการขับขี่ รวมไปถึงระบบการควบคุม การขับขี่ยานพาหนะโดยรวม ก็ถูกปรับให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ที่แม้จะปรับให้เป็น arcade กว่าเดิม แต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่ดี ทั้งความหน่วง และการตอบสนองในการบังคับ และจากภาคก่อนๆที่รถแต่ละคันจะมีความแตกต่างทั้งการควบคุมพวงมาลัย และการตอบสนองของสิ่งต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่ารถบางคันก็ขับยากจนเกินไป แต่ภาคนี้จะปรับช่องว่างในส่วนนี้ให้น้อยลงทำให้การขับรถแต่ละคันนั้นไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ขับง่ายหรือยากห่างกันมาก แต่ก็ยังให้ความรู้สึกแตกต่างกันได้อยู่ สิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างในเกมคือ AI ของรถคันอื่นๆ ที่ดูไม่ค่อยไปในทางเดียวกันเท่าไหร่ บางคันก็ดูโง่สุดๆ แต่บางคันก็โหดอย่างไร้ความปราณี และน่าหงุดหงิดมากๆ โดยรวมแล้วแม้ว่าการขับขี่จะมีการลดทอนความสมจริง และมีปัญหาต่างๆให้เห็นอยู่ แต่ในภาค 3 นี้ก็สามารถให้ประสบการณ์การขับขี่และแข่งขันที่สนุก ลื่นไหล เพราะแม้ว่าจะไม่ได้เน้นการขับขี่แบบสมจริง แต่ก็ให้อารมณ์ที่เพลิดเพลินในการขับได้อยู่ แม้ว่าตัวเกมจะมีการตัดความลึกและความสมจริงของระบบในการควบคุมรถออกไประดับหนึ่ง แต่ในส่วนของการปรับแต่ง tuning รถนั้น ก็ยังคงทำได้ละเอียด ที่เราสามารถใช้เงินที่ได้จากการเล่นภายในเกม มาอัปเกรดรถของเรา ระหว่างเล่นใน Career Mode ได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Performance อย่างระบบเบรก พวงมาลัย หรือความเร็ว ที่เราสามารถเปลี่ยนจากรถโทรมๆให้กลายมาเป็นรถแข่งดีๆเลยก็ได้ ที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่มากมายนัก แต่ก็สามารถให้อารมณ์การ customize รถตั้งแต่ Street Racing ไปจนถึงรถแข่งในสนามแข่งแบบมืออาชีพได้เลย แต่สิ่งที่น่าเสียดายมากๆ คือความสามารถในการปรับแต่ง cosmetic ของตัวรถ ที่รู้สึกได้ว่าน้อยกว่าการ customize ด้าน Performance และหากเทียบกับเกมแข่งรถอื่นๆในตลาด ก็ยังดูน้อยเกินไปเช่นกัน ที่จุดนี้ก็อาจจะทำให้รถของผู้เล่นแต่ละคนไม่ได้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันเท่าไหร่ นอกจากโหมดหลักแบบ Single Player ในเกมแล้ว Project Cars 3 ยังรองรับ Multiplayer ผ่านออนไลน์ และระบบแลนอีกด้วย แต่น่าเสียดายมาก ๆ ที่ไม่สามารถเล่นแบบออฟไลน์แบ่งจอกับเพื่อน ๆ ได้ Project Cars 3 มาพร้อมกับความเสี่ยงครั้งใหญ่ของซีรีส์และทีมงาน ที่เปลี่ยนจากเกมขับรถแนว simulation มาเป็นแบบ Arcade Racing โดยลดทอนความสมจริง ให้การขับขี่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเน้นไปที่ความเร็วและความสนุกแทน รวมไปถึงเกม Progression ที่ปรับให้ดูคล่องตัวและกระชับมากขึ้น แม้ว่าหากเทียบกับเกมแข่งรถอันดับต้นๆในตลาด Project Cars ภาคนี้อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เทียบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาพและเสียง หรือการปรับแต่งรูปลักษณ์ของตัวรถ รวมไปถึงปัญหาด้านเทคนิคทั้งการแสดงผลและ AI ของรถคันอื่น ๆ แต่โดยรวม Project Cars 3 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม Arcade Racing ที่เล่นได้สนุกสนุกเพลินๆ แม้ว่าแฟนเดนตายของซีรีส์นี้ที่คาดหวังกับแนวเดิมๆ อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ Project Cars 3 ก็อาจจะกลายเป็นเส้นทางใหม่ของแฟรนไชส์นี้เลย และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Project Cars 3 พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Is your time. This is your journey.